บรรยากาศเทศกาลงานงิ้วศาลเจ้าพ่อหลักเมืองศรีประจันต์ปีที่ เก้าสิบสอง คึกคัก แม้ฝนตกต่อเนื่อง โดยนายพิริยะฉันทดิลก ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดงาน ร่วมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนมาก ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองศรีประจันต์ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ชุมชนมานานเกือบร้อยปี โดยการจัดงานก็เพื่อสืบสานประเพณีส่งเสริมการท่องเที่ยว และเปิดโอกาสให้ประชาชนมากราบขอพรด้านโชคลาภการค้าการงานภายในงานมีการแสดงงิ้ว มังกรทองพ่นไฟ สิงโตผาดโผน งิ้วเปลี่ยนหน้ากาก รวมถึงการแสดงของนักเรียนท้องถิ่นทุกคืน ไฮไลท์คืนวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประมูลตะเกียงเจ้าพ่อ นักท่องเที่ยวยังได้ลิ้มรสอาหารโบราณจากตลาดเก่าศรีประจันต์กว่า สี่สิบ ร้าน ทั้งขนมสาลี่ ต้มโคล้งปลาย่าง กุนเชียงปลาสลิด ผัดไทย หอยทอด ท่ามกลางบรรยากาศริมแม่น้ำท่าจีน งานจัดต่อเนื่องถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ at ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี Herb สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ at บี เฮิร์บ เก้าเก้า